สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นางน้อยบ้านสวนพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานลอยกระทงสุโขทัยนะคะ บรรยากาศนะคะทุกคน นั่งรถรางเที่ยวได้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในงานนะคะเพื่อนๆมีของขายเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าพวกเครื่องเงินต่างๆนะคะเพื่อนๆ
ลูก
ของกิน เราจะหาเดินซื้อของกินนะคะทุกคน ฝนตก บรรยากาศก็นะคะ ถ้าไม่ฝนตกไม่แฉะนี่ก็บริเวณนี้ก็ไปนั่งแคร่ได้ ปีนี้ไม่ได้เปิดไฟนะคะทุกคนจะมืดๆหน่อยเนาะ เดินหาของกินกันก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นางน้อยบ้านสวนก็จะมาเดินช่วงกลางวันนะคะเพื่อนๆบรรยากาศก็จะ ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะ ปีนี้ฝนตกฉ่ำๆเลย นี่ไง ก็จะเดินลำบากกันหน่อยนะคะเพื่อนๆฝนเพิ่งหยุดตกไป บรรยากาศก็จะอย่างนี้ยค่ะ
ข้าวยำแหนมครับ
ข้าวยำแหนม
ชิมไหม อยู่อะ
หอยทอดแม่อู๊ดสุโขทัย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมีขนมจีน อ๋อเขาเรียกข้าวอะไรเนี่ย ข้าวแดงงามีไส้พี่ ข้าวแดงงามีไส้ขนมจีตาลปิ้ง ขนมจีตาลปิ้งน่าอร่อยค่ะเอาชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นนี้ ยี่สิบบาทลองชิมดูนะคะเพื่อนๆข้าวแดงงา มีไส้ มันเป็นไส้อะไรคะด้านใน
เป็นไส้มะพร้าวเคี่ยวค่ะ
อ๋อลองลองดูดีกว่าลองลองตัวนี้อีกกล่องหนึ่งค่ะ น่าอร่อย ขนมโบราณตลาดโคกเมืองเก่า กระทงน่ารักดีนะ ค่อยมาลอง ฝนตกไปก่อนที่นางน้อยบ้านสวนจะมานะคะ ที่นี่บอกว่าตกทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เพิ่งหยุดตกไปนะคะ นางน้อยบ้านสวนก็จะพามาเดินแบบนี้นะคะ ก็จะเดินลำบากหน่อยนะ ปิ้ง
ร้านเครื่องเงินนู่นน่ะ อืม
ถั่วลิสงแบบ มีเหลืองก็น่ากินนะพี่เนาะ มีเหลืองก็น่ากิน
ฝนฝนเพิ่งหยุดไปเหรอฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตกหนักเลยอ่ะ
ตกทุกวันเลย
เส้นเล็กได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปชิมก่อนถ้าไม่พออะไรค่อยมาเติม
ได้ครับชิมชิมก่อนเติมนะครับ
อืม เพราะว่าเขาปรุงมาแล้วไงคะ อ่ะสองอัน เราต้องชิมก่อนนะคะ หาที่นั่ง ทุกคน ร้านก๋วยเตี๋ยว อร่อยนะคะ ไม่แบบไม่ต้องปรุงนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องปรุงเลย เนี่ย ไม่ค่ะ ไม่เปียก นั่งได้ทุกคนนะคะ ทุกคนนี่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศกินก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวที่สั่งเมื่อกี้ค่ะ นั่งนั่งบนแคร่ที่ไม่ใหญ่มากนะคะ ก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ไม่ต้องปรุงแล้วแซ่บเลย กับบรรยากาศ
ขอสักสองเพลง รอนักดนตรีฮะ กี่เช้าที่เราเจอ กี่คืนที่เราฝัน กี่วันแห่งชีวิตให้กินกี่เจียนช่างเหมือนดังเทียนเป็นน้อย หยาดฝนที่รนพำ หยาดน้ำตาเจ็บช้ำตอกย้ำใจให้จำ ชีวิตมันดังเป็นคล้ายดังเล่น ละค
เนี่ยฝนตกมันไม่มีร่มมั้ยเนี่ย
ร ช่างมันฉันไม่แคร์ ช่างมันฉันไม่แคร์ ไม่แคร์อันใด
บรรยากาศดีค่ะทุกคน
ช่างมันฉัน
ฝนตกแล้วก็
ไม่แคร์
อากาศดีเลยนะคะ เย็นสบาย
ช่างมันฉันไม่แคร์ไม่แคร์
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อันใด
แซ่บ
สนใจ
ๆ กินอิ่มแล้วก็เดินต่อค่ะ
ถึงเป็นคนหากลับมาเหมือนเคย แค่เจอเธอก็มีสุขใจ
อยากกินน้ำส้มจัง
เพื่อเพียงแต่ให้เจอ
แก้วเท่าไหร่
ที่ยัง
เอาสามสิบพอค่ะ น้ำส้มแบบฉ่ำๆเลย สด
แต่คิดถึงทุกๆปีของงานลอยกระทงนะ อีกสักครู่เดี๋ยวพบกับน้องๆนะครับใน
ๆขอบคุณค่ะ ที่แล้วมาไม่มีฝนปีนี้ฝนฉ่ำมากนะคะเพื่อนๆ
ใส่ถุงหิ้วให้ได้ไหม ก็เธอใส่ไปแล้วไงมันเป็นไอ้สีขาว
นี่คือจุดไหนเนี่ย จุดนี้สวยดีนะคะทุกคน อันนี้ไม่ได้ติดไฟนี่เป็นเมืองเก่า เราจะเดินไปตรงโน้นหรือว่าจะเลี้ยวซ้าย เราต้องเลี้ยวแล้วค่ะ ไม่สะดวกเดินตรงนี้นะคะ เลี้ยวละเลี้ยวละ ปีนี้ช่ำๆ ช่ำๆกันเลย เสื้อผ้าสวยดีนะคะ เสื้อร้านนี้สวยๆนะ บรรยากาศที่งาน บรรยากาศที่งานนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่าจะมาเดินอีกนะคะทุกคน พรุ่งนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะ เรามาสองวันสุดท้ายเลยนะคะเพื่อนๆ มีเก้าวันเรามาสองวันสุดท้ายนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมาช่วงกลางวันมาเดินดูแบบ มาเดินดูพวกเสื้อผ้าอย่างนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มาท่องเที่ยวขี่รถรางมาชม มาชมบรรยากาศกลางวันนะคะพรุ่งนี้ วันนี้เราก็นะคะ ทุกคน ก็เดินดูสินค้านะคะ สินค้าพรุ่งนี้ที่งานลอยกระทงกันนะคะ ทุกคน